แล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่งานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง มีนาถึง สอง เมษายนที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ แน่นอนครับ มีรถใหม่โชว์ มีรถใหม่ให้ดู แต่ข้างหลังผมนี้ก็คือ Used Car นะครับ หรือว่าเป็นรถมือสอง ทางเดินเข้ามาครับพรมสีส้มๆครับ เดินไปถึงด้านหลังผม จะเจอโซนของรถมือสองครับสำหรับรถมือสองนะครับ หลายคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ มันจะดีไหม แต่จริงๆก็ต้องบอกว่ารถมือสองเนี่ยมีความคุ้มค่ามากในเรื่องของคนที่มีงบประมาณหนึ่งเนี่ยสามารถจะได้รถคันที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีสมรรถนะตรงกับโจทย์ที่เราต้องการในราคาเหมือนรถป้ายแดงครับ และถ้าเกิดโชคดีนะครับ อาจจะได้รถที่สภาพดีและไมล์น้อยด้วย ไว้ใจได้ เพราะว่าได้รับการการันตีจากงานบางกอก Used Car Show นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับเมื่อเดินผ่านประตูมานะครับ เราก็จะเจอกับรถหลากหลายรุ่นหลากหลายเต็นท์นะครับ ที่คัดสรรมาอย่างดีนะครับ ไว้ใจได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ สามารถที่จะขอสินเชื่อในงานได้เลย หากเอกสารคุณพร้อมนะครับ อนุมัติรับรถกลับบ้านได้ทันที และที่สำคัญนะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษภายในงานนี้อีกด้วยอ่านี่เรามาถึงแล้วบูธ KrungsriAuto นะครับ เดินเข้ามาทางซ้ายเราจะเห็นเลยนะครับว่าเป็นบูธ KrungsriAuto นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสไตล์ที่แบบดูสบายๆง่าย ๆ เหมือนการออกรถนี่แหละ สวัสดีครับพี่รุธครับ
ครับสวัสดีครับคุณช้างครับ
ครับครับผมพี่ตอนนี้ที่ KrungsriAuto เนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรบ้างช่วยแนะนำให้ผมหน่อยครับ
ครับ ครับ วันนี้กรุงศรียูสคาร์นะครับ เรามีโปรแกรมสำหรับลูกค้าที่ดาวน์น้อยผ่อนนานนะครับแล้วก็เลือกผ่อนสูงสุดได้
อื ม
แปดสิบสี่ เดือนนะครับ
แปดสิบสี่
แล้วที่สำคัญคือไม่ต้องมีคนค้ำประกันภัยแล้วก็ลูกค้าที่มาจองในงานนี้นะครับ
ครับ อันนี้ ฮะ
แล้วก็ทำสินขอสินเชื่อกับกรุงศรีออโต้นะครับ รับหมอนผ้าห่มของกรุงศรียูสคาร์มูลค่า ห้าร้อย บาททันทีนะครับแล้วก็ยังรับเพิ่มในส่วนของกระเป๋าล้อลากกรุงศรีออโต้มูลค่า
ครับผม อ๋อ
หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่รับรถภายในงาน
อืม โอ้โปรโมชั่นดีๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปดูรถเผื่อมีคันไหนที่ถูกใจแล้วเดี๋ยวผมอาจจะกลับมาสอบถามเพิ่มเติมอีกทีนะครับพี่
ครับ ยินดีมากครับ
ครับผมขอตัวก่อนครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่โยนะครับก็คือโยรัชดานั่นเองครับสวัสดีครับพี่โยคร
ครับ ครับสวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีทุกๆคนนะครับ
นี่ผมให้พี่โยเป็นพิธีกรให้ผมเลยวันนี้
อ่าได้ครับวันนี้นะครับ เราคัดรถที่ดีที่สุดสวยที่สุดมาในงานนี้ครับ
คันไหนครับพี่
โอ้โหเริ่มแรกเลยก็แล้วกันครับ
ครับ
เราจะพาคุณนะครับ ไปดูเจ้า Ford Mustang คันนี้นั่นเองนะครับเอ๊ะเอ๊ะคนดูนี่น่าคุ้นๆ
สวยมาก
นี่คือคุณแชมป์สามร้อย
เนี่ยเห็นคันเนี้ยเตะตาครับ ผมต้องบอกว่าเป็น Mustang คันหนึ่งที่ที่น่าสนใจก็เลยเดินแวะมาดูหน่อยเผื่อจะขอพี่โยไปขับสักคันหนึ่ง
ครับผม อืมอย่างคันนี้ถามก่อนที่มาของคันนี้เนี่ยมาจากยังไงอะไรยังไงครับ
อ่าฮะ คือต้องบอกรถคันนี้มันเป็นรถบ้านอยู่แล้วปกติเราซื้อรถเนี่ยก็คือรถที่เขาอ่ะใช้งาน
ครับ ครับ
เอ่อไม่เยอะ แล้วเขามีการที่เขาเรียกว่าบางคนเนาะใช้งานสักปีหนึ่งเขาก็เปลี่ยนบ่อยนะครับแน่นอนฮะรถสไตล์หรือ
อืม อ๋อ
segment เนี่ยเราเราซื้อกลับมานะครับเพื่อเอามาจัดจำหน่ายให้กับผู้บริโภคนะครับได้เชื่อใจว่ารถแบรนด์ของเราอ่าโยรัชดาเนี่ยเราคัดสรรรถที่ดีนั่นเอง
ครับ อ๋อ ครับ
วันนี้น้องแชมป์ เห็นรถคันนี้แล้วรู้สึกประทับใจกันบ้าง
ประทับใจครับ เพราะว่าการที่คุณจะจ่ายเงินครั้งเดียวแล้วมันจบอ่ะ คือผมต้องบอกว่ารถ
ครับ
รถแต่งอ่ะมีหลายแบบ
อ๋อ
แต่ถ้าสมมติว่าซื้อแบบแต่งเสร็จเรียบร้อย
ครับ
คือเขาแต่งตามคอนเซปต์คนที่จะเล่นรถรุ่นนี้อยู่แล้ว
ครับ
มันไม่ต้องไปเสียเพิ่มแล้วครับผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะซื้อรถ
ครับ
Mustang คันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีหนึ่งคัน
เอ๊ะ เราเพิ่งออกจากโชว์รูมมาดิ
นั่นสินะ
อ่ะเรารู้สึกว่าเพิ่งไป test drive กันมาเองนะ
มัน เออใหม่มาก
และที่สำคัญเลยนะครับก็คือรถ
ครับ
บี เอ็ม ตัวนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าใครจะจะขับคันนี้เนี่ยต้องรอนานมากและรอกันเป็นปีแต่วันนี้เรานำคันนี้มาให้ท่านแล้วนะครับ
อืม
เอ้า นี่ใครครับ
ใครเจอใคร
อ่า
อ้าวสวัสดีครับพี่โอ้โฮ
สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดีครับ โอ้โห นี่นี่ยังไงฮะ
ขายแล้วครับ
ขายแล้ว
ขายเรียบร้อยครับ
คุณจะจอง
ผมจองไว้ คันนี้ต้องบอกก่อนนะ ความพิเศษของมันคืออะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
ไอ เอ็กซ์ อี ห้าสิบ ตัวนี้เพิ่งออกจากโชว์รูมมา
ครับ
เจ็ด เดือน
นั่นสิครับ ที่สำคัญสภาพคันนี้
และ ผมอยากให้ดูนะฮะ ในส่วนของเขาเรียกว่า
นี่เลยครับ
detail ถึงแม้จะเป็นอะไรที่เล็กๆนะดูสิ เป็นคริสตัลหมดนะครับ
อา
คือให้ดูความเป็นแบบวู้ว้าประกายอะไรอย่างนี้
สึกหรออะไรเลยไหม
ไม่มีเลยดีกว่า
<chuckles>
ผมเลยอยากจะถามเจ้าของคนเก่านะครับ why why you give me
อืม
I เอาแล้ว I เอาแล้ว
ซื้อแล้วก็จอด
ขอโทษนะครับ ตอนนี้ถ้าคุณซื้อในงานนี้นะ
ครับ ครับ
ห้าล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อืม แต่ผมเท่าที่ดูนะทุกคันแบบสภาพเหมือนวิ่งไปหนึ่งเดือนหมดเลยเท่าที่
ฮะ
ใช่ครับ
ดูด้วยเปล่า แล้วก็
นี่ผมเห็นพี่ไป
ฮะ
test คันนี้มาไหมเหรอ
อาใช่ ผมกำลังจะบอกว่า เหมือนผมเพิ่ง test ไปเมื่ออาทิตย์ก่อนหน้านี้สีนี้ด้วย
และสีนี้ด้วย
เบาะแดงเนี่ย
และมาอยู่ตรงนี้แล้วนั่นไง
ใช่ ครับ
เอาไหม มีไหมเนี่ย
ครับ
มีไหม
ตอนนี้ผมยังไม่สะดวก แต่ผมมีตัวช่วย
อะไร
KrungsriAuto พร้อมสตาร์ทครับ
ขอมือหน่อยครับ
โอ้
กำลังจะพูดอยู่พอดีเลย
อันแน่
ถ้าไม่มีเงินสดคุณไม่ต้องกลัว
<chuckles>
หรือคุณจะมีในเรื่องส่วนของเอ่อการกู้ยงกู้ยากอะไร กรุงศรีออโต้จัดให้คุณได้
ได้
และที่สำคัญเลยนะครับใครที่มางานนี้นะครับ
ครับ
เพียงแค่ท่านนำเอกสารบัตรประชาชนมานะครับและท่านสามารถมายื่นสินเชื่อนะครับ
ครับ
ท่านรับรถภายใน สามสิบ นาทีนั่นเอง
โอ
นี่เลย้
ได้รถเลย ต้องขอบคุณพี่โยมาก แล้วก็พี่แอนดี้ที่มาเป็นแขกรับเชิญโดยที่เราไม่ตั้งตัวนะครับขอบพระคุณมาก
ได้เลย โอ้ย จำไว้เลยครับ โยอยู่ที่ไหน แอนดี้อยู่ที่นั่น
อา โอ้โฮ ขอบคุณมากเลยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่โยมากๆ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
เลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
มากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่แอนดี้มากเลยครับ
I love you.
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่บูธ Car On แล้วครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศแบบ fun park หรือสวนสนุกนั่นเอง แล้วก็นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปพบกับคุณเอ็มนะครับ จะมาให้ข้อมูลว่าที่นี่มีอะไรเด่นๆบ้าง
ใครที่มาซื้อรถในงานจองรถและออกรถเนี่ยในบูธคาออนเนี่ยสามารถมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลรถมูลค่า
ครับ
สามแสน บาทอ่าสิทธิพิเศษเลย และในบูธเรานี่ต้องบอกเลยมีรถให้เลือก สี่ร้อย คัน
สี่ร้อย คัน
โดยเฉพาะในงานนี้เราเป็นเจ้าเดียวที่มีรถมือสองญี่ปุ่น ทั้งรถเก๋งรถกระบะ เราการันตีรถทุกคันนะครับ เลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
รถเกรด A ฉะนั้นมันมีทั้งแหล่รถฝากขายบ้าง รถบ้านบ้างนะครับ หรือแหล่งซื้อต่างๆที่เราไปซื้อมาเนี่ยครับ เรียกว่าเป็นรถมือเดียวสภาพดี การันตีด้วย
ครับ
สองหมื่น กิโลนะครับ หนึ่งปี นะครับการันตี
อ๋อ
มิตซูมิราจ
มิตซูมิราจ
อ่าคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เลย
โอ้โหใหม่
นะเรียกว่ารถถ้านับเป็นเดือนนี่ยังไม่ถึง สิบสอง เดือน
อ่า
ประมาณ เจ็ดแปด เดือนเอง
โดยรวมนะครับเท่าที่เห็นตอนนี้นะครับรู้สึกว่าสภาพค่อนข้างที่จะใหม่มากเลยนะแล้วก็แบบสีเนี่ยเอาแค่เคาะก่อนก็ได้บางมันจะมีเสียงก้งก้งก้งกังวานเลยรู้เลยว่าสีเนี่ยเขาบางมากเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูอีกคันนึงดีกว่าที่ว่าน่าจะเป็นรถที่มีคนนิยมมากไป
Fortuner คันนี้น่าสนใจเหมือนกันเป็นปีใหม่เลย ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า รถประมาณสัก สามสี่ ปีได้
คันนี้นี่วิ่งไปประมาณกี่โลพี่
ก็ปกติเนี่ยรถรถยนต์รถเก๋งเนี่ยประมาณปีละ
ครับ
สองหมื่น โล อันนี้ สี่ ปีก็ประมาณเกือบแสนโล
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณครับสำหรับบูธคาออนใครสนใจมาหา พี เอ็ม ได้เลยนะ พี เอ็ม จะจัดการดูแลให้อย่างดีเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณก่อนนะคร
ได้เลยครับ ครับผม ครับ ขอบคุณครับ สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ Bravo Auto นะครับซึ่งจะเห็นว่าบูธนี้จะมีรถโหหลากหลายสวยงามน่าใช้น่าขับทั้งนั้นนะครับแล้วก็สภาพดูจากตาตอนนี้สวยงามมากทีเดียวตอนนี้นัดคุณทรายไว้แล้วครับมาดูว่า Bravo Auto มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับสวัสดีครับพี่ทรายสวัสดีครับก็อยากจะให้พี่ทรายแนะนำว่าที่
สวัสดีค่ะ
Bravo Auto มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ค่ะ ของเรานะคะ Bravo Auto เนี่ยจะเน้นเป็นรถพรีเมียมมือสอง แล้วก็รถทุกคันราคาขายรวม แวตค่ะ
อืม
นอกจากนี้นะคะ เราก็จะมีการรับประกันความพึงพอใจค่ะ และรับประกันการคืนเงินภายใน สิบ วันนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ รถยนต์ของเราทุกคันมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด สิบสอง เดือนค่ะ มีการรับประกันคุณภาพตลอด สิบสอง เดือนด้วยค่ะ
พี่ทรายครับแล้วรถส่วนใหญ่มาจากไหนบ้างครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่ที่เราได้มานะคะ เป็นรถบ้าน
ครับ
ที่ได้มาจากการลูกค้าเทรดรถใหม่
อ
แล้วก็สืภาพดีเราก็คัดเองทุกคันค่ะ
ม เรียกว่าเช็คประวัติเช็คอะไรได้แน่นอนแล้ว
ใช่ค่ะ
มีรุ่นไหนน่าสนใจจะพาผมไปชมบ้าง
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมรถพรีเมียมของเราค่ะคันไฮไลท์เลย
อ่า
Range Rover Sport นะคะ
ครับ
ราคาขายเนี่ย อย่างที่เห็นราคาเนี่ยเราขายรวม แวตแล้ว
อ๋อ
ราคาที่ห้าล้านสองแสนบาท
ครับผม
นะคะ ผ่านการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ของเราเอง เจ้าหน้าที่มาตรฐานเราก็มาจากประเทศอังกฤษมาตรฐาน
อ๋อ
รถคันนี้พิเศษตรงที่ว่าไม่เคยทำสีสภาพคือดีเลย
สภาพดี ครับ และอีกคันหนึ่งครับ
งั้นไซขอแนะนำเป็นคันนี้ละกันค่ะ
อาคันนี้เมื่อกี้ตอนเข้าบูธมาผมก็แอบส่องไปแล้ว
ใช่
สวยมากคันนี้
คันนี้คือ ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดีเซลค่ะ
ดีเซลด้วย
ค่ะ เลขไมล์ สองพัน กิโลเมตรเท่านั้น
สองพันเท่านั้น
ใช่ค่ะ การรับประกันศูนย์ก็ยังคงอยู่ค่ะ คันนี้
อืม
ค่ะ
ก็คือยังต่อเนื่องจากเหมือนเราซื้อป้ายแดงนั่นแหละ
ถูกต้องเหมือนซื้อป้ายแดงเลย
ครับแต่ในราคาที่ประหยัดลงเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้โฮวันนี้ต้องขอบคุณพี่ทรายมากนะครับได้ข้อมูลแล้วก็ดูรถที่สภาพสวยๆแล้วแบบน่าสนใจมากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับครับสวัสดีครับ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่บูธคาซัมนะครับซึ่งเท่าที่เห็นเนี่ยรถน่าสนใจหลายๆคันเลยครับแต่ว่าก่อนอื่นเราต้องมาหาน้องอเล็กซ์ก่อนนะครับมาถามว่าภาพรวมของที่บูธคาซัมมีอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นขอสวัสดีกันก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีพี่ช้างด้วยค่ะนะคะแล้วก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ทุกคนอยู่กันที่บูธคาซัมนะคะ
สวัสดีด้วย
ซึ่งบูธของเราเนี่ยโดยภาพรวมนะคะ ก็จะเป็นรถมือสองคุณภาพดีจากทุกๆแบรนด์ แล้วก็มีหลากหลายรุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องมีการตรวจเช็ค พื้นฐานเนี่ยถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุดก่อนเลย แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือ รถของเราทุกคันจะไม่มีอุบัติเหตุหนักนะคะ น้ำท่วมหรือว่าไฟไหม้อย่างแน่นอนค่ะ
อืม อืม แล้วตอนนี้เทรนด์ประหยัดน้ำมันมาแรงครับ เรามาดู Eco Car กันดีกว่า สวัสดีครับคุณจูเนียร์ครับช่วยแนะนำหน่อยว่ารถคันนี้เป็นรุ่นไหนปีไหน
สวัสดีครับ ครับผม
แล้วก็สภาพเป็นอย่างไร
อ๋อได้ครับคันนี้ก็เป็นนิสสันอเมร่านะครับตัว V ปี สองพันสิบเก้า นะครับไมล์อยู่ที่ประมาณ
มือเดียวเลย
เจ็ดหมื่นสองพัน เศษๆมือเดียวเลยครับจากป้ายแดงครับที่น่าสนใจคันนี้ผมจะมองว่าเป็นหนึ่งนะเป็นรถมือเดียวครับแล้วก็ไมล์ไม่ได้แรงมากราคาก็อยู่ประมาณเท่านี้แต่ราคาเท่านี้เราได้ออปชั่นประมาณนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับคนที่กำลังดูรถป้ายแดงหรือว่าหารถผ่อนไม่แพงมากสักคันหนึ่ง
มือหนึ่งเลยคันนี้ ครับ อ๋อ อืม อื ม ต้องขอบคุณคุณจูเนียร์มากเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ครับ ครับผม
อ่า มาเจอแล้วนี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธมิลเลนเนียมนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณเวแนะนำเลยดีกว่าว่าบูธนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับ ได้ครับ อันนี้ก็เป็น King Luxury เอส ยู วี
โอ้โห
นะครับ เป็นตัว เอ็กซ์ เจ็ด ความพิเศษของเขาคือเป็นรถ หก ที่นั่ง
อ่ะ
ปกติถ้าลูกค้าไม่เข้าใจว่า Demo คืออะไร นี่ครับ สิ่งที่เราอยากให้เห็น ปกติถ้าเราติดตามรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ตัวนี้คือ Celebrate ครบ ห้าสิบ ปีของ บี เอ็ม
ใช่
ฉะนั้นตัวนี้เป็นรถใหม่แน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่ามีการใช้อาจจะเป็นรถที่ใช้รับรองผู้นำอาเซียน เพราะหลักๆรถ Demo ครับ หนึ่ง จะเป็นรถ test drive รถทดลองขับให้กับลูกค้า สอง รถผู้นำอาเซียน และสาม
อืม
ครับ รถสำหรับรองรับผู้บริหาร
อ๋อครับ
ฉะนั้นลูกค้าที่ได้รับรถของ Demo Millennium ไปครับ ไม่ต้องห่วงครับ รถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพประสิทธิภาพดีเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
สุด
วัสดุเบาะนะครับ แทบดูไม่ออกเลยครับว่ามีการใช้งาน
แตกต่างจากรถใหม่จริงๆก็แค่เลขไมล์นั่นแหละ
แค่เลขไมล์ครับ กับบีเอสไอที่สตาร์ทนิดหน่อย
ที่เหลือนี่คือแทบจะเหมือนกัน โอ้ได้รถสภาพดีๆ สวยๆ เหมือนรถป้ายแดงในราคาประหยัดโอ้ต้องขอขอบคุณคุณเวมากเลยนะครับ
แน่นอนครับ ยินดีครับ ได้ครับ ของพี่ช้างครับ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจะขอดูต่ออีกหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยไป
ได้ครับ เดินชมได้เลยครับผม
ไปดูต่อแล้ว
ได้ครับ ขอบคุณครับ
หลังจากที่เราดูรถมาหลาย ๆ รุ่นแล้วครับ เชื่อว่าท่านผู้ชมจะต้องมีรถที่สนใจอยู่ในใจแน่ ๆ เหมือนผมนี่แหละ ซึ่งผมมองว่าไม่ยากหรอกครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะได้รถยนต์มือสองดี ๆ สักคันนะครับ เพียงแค่เข้าไปเช็ควงเงินสินเชื่อเบื้องต้นกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทนะครับ ง่าย ๆ ครับ เพียง สาม นาทีเท่านั้นรู้ผลทันที และที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ พร้อมสตาร์ท ดอท กรุงศรีออโต้ ดอท คอม นะครับ หรือ search ง่าย ๆ ว่าพร้อมสตาร์ท แล้วสำหรับใครที่มีวงเงินสินเชื่อพร้อมสตาร์ทอยู่แล้วยิ่งง่ายเลยครับ แต่ว่าถ้ามีแล้วเราจะใช้อย่างไรหรือจะต้องมีขั้นตอนอย่างไร เดี๋ยวไปคุยกับพี่รุธอีกรอบดีกว่าครับ ไป พี่รุธครับ มาอีกรอบแล้วครับ
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
ก็พอดีถ้าเกิดสมมุติเนี่ยท่านผู้ชมหรือผมเนี่ยเกิดมีแบบวงเงินสินเชื่อพร้อมสตาร์ทอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โอเคครับ
ขั้นตอนในการจะใช้หรือจะต้องทำทำอย่างไรให้พี่ไล่ฟังอีกรอบดีกว่า
ครับ ไม่ยากเลยครับสำหรับลูกค้าที่สมัครสินเชื่อผ่านพร้อมสตาร์ทนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยเรามี The One Card นะครับ มอบให้ลูกค้านะครับ มูลค่า สองพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือ สองหมื่น คะแนนนะครับ จากกรุงศรีออโต้ครับ
โอ้โห โหขั้นตอนง่ายๆอย่างนี้นี่เองแถมยังได้บัตรกำนัลอีกด้วยนะครับสำหรับอย่างนี้ผมต้องขอไปดูอีกรอบก่อนว่ารุ่นไหนน่าสนใจมากขอบคุณพี่รุธมากครับสวัสดีคร
ครับ ครับ ยินดีครับ ขอบคุณมากคัรับ
บ
สวัสดีครับ
ครับก็ยินดีต้อนรับก่อนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Booth Master Certified Used Car นะครับ และในงานนี้เราก็มีแจกทองเห็นเห็นอยู่ไหมครับ นี่ทองทองนะครับผมหมัดที่สองนะครับขับฟรี เก้าสิบ วัน อันที่สามนะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งเออดอกเบี้ยนะฮะต่ำสุดเลย สองจุดสามเก้า ในงานนี้เท่านั้นครับ ทุกคันเนี่ยผ่านการตรวจสอบ สามร้อยหกสิบ องศานะไม่มีอะไรลอดสายตาไปได้นะครับ
อืม
คันนี้นี่
สาวกอเมริกันต้องชอบ
สุดยอดสาวกอเมริกันครับกำลังเป็นที่ฮือฮาสำหรับ
ใหญ่มาก
นักเล่นรถตอนนี้นะครับ ตั้งราคาอยู่ สี่เก้าเก้าเก้า
คันนี้
ตัวนี้เรามีพิเศษให้คืออะไรรู้ไหมฮะชุดแต่งโมป้าเป็นชุดแต่งของจี๊ปโดยตรงนะมูลค่า
อ๋อ
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ที่มาที่ไปมายังไงครับถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เพราะว่าสภาพมันเหมือนรถเพิ่งโชว์ในงานอะไรประมาณนี้
อันนี้เทียบได้ว่ารถใหม่ดีกว่าฮะ
อ๋อครับผม
ไมล์ก็ค่อนข้างน้อยมากน้อยมากน้อยมากจริงฮะ
ใช่ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่บูธ Target นะครับ แล้วก็นี่ครับผมจะพามาเจอพี่อาร์นี่เอง ซึ่งผมอยากจะให้พี่อาร์แนะนำว่าที่บูธ Target เนี่ยถ้าคนที่จะมาดูงาน Used Car เนี่ยมาหาพี่เนี่ยมีอะไรเด่นๆแนะนำบ้างครับ
Segment เราเนี่ยทำแต่รถ luxury อยู่แล้วครับ
ครับ
นี่ก็จะเป็นรถ luxury ต่างๆ ที่ลูกค้าเรานำมาแลก turn หรือว่าเปลี่ยนเป็นรถใหม่ออกไป
มีคันไหนแนะนำที่โดดเด่นเลยครับสำหรับที่ Target
นี่เลยคันข้างๆผมเนี่ยครับ
อ๋อคันนี้เลยเหรอ
พอร์ตซื้อง่ายขายคล่อง
<laughs>
แล้วก็เป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง ด้วยครับ แล้วตัวนี้เป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ
พาก้า ข้างหลังเป็นกระจกเป็นโดม แล้วก็หลังคาสามารถเปิดประทุนได้ครับ
โอ้คันนี้นี่น่าสนใจมากดูจากสภาพไม่ต้องดูดีกว่าครับผมว่าใหม่มากคันนี้น่าจะแบบหลักพันนี้มั้งไม่กี่เท่าไหร่ก็มาเปลี่ยนมัน
อ่าใช่ครับผม
อีกคันดีกว่าพี่ที่พี่บอกอีกคันก็น่าน่าสนใจมากๆเหมือนกัน
อีกคันหนึ่งเลยบูธใหญ่เราอยู่ด้านใน คันนี้ก็เป็น
ด้านในใช่ไหม
G-Class Brabus
ครับผม
ซึ่ง Brabus เนี่ยไม่ใช่แค่ชุดแต่ง
ครับ
ออกมาจากโรงงาน Brabus ที่เยอรมันเลย
อ๋อ
ใช่ ก็คือส่งรถเข้าไปทำ ส่งรถเบนซ์ G-Class เข้าไปทำ
ครับ
แล้วก็ทั้งภายในภายนอก ภายนอกเนี่ยเขาจะเรียกว่าชุดแต่ง Y Star ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าฝากระโปรงคาร์บอนตัวนี้ครับ
โอ้นี่คาร์บอนนะเนี่ย
คันนี้คือผลิตจากโรงงาน Brabus แท้ๆ แต่เราถ้ามี G-Class อยู่แล้วเนี่ย จะนำมาใส่ของแต่งแยกชิ้นก็ได้
ก็ได้
แต่คันนี้สั่งทำอยู่เกือบปี
คันนี้คือแท้ออก
แท้เลยเพราะว่าจะรวมไปถึงภายในที่ว่าเป็นงานของ
ออกมา
Brabus
ครับ
เนียบมาก
ข้างในนะครับต้องบอกว่า G-Class อ่ะคุณอาร์ตเขาเป็นรถทรงที่แบบ
ครับผม
เอส ยู วี ให้ดูลุยๆบุกๆสมบุกสมบันเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
material ต่างๆการออกแบบดีไซน์ต่างเขาจะดูแบบบึกบึนแข็งแรงนะการเปิดการปิดประตูนี้แบบนั่นมากเลย
ใช่ครับก็ยังก็ยังมีความเป็นโอสคูลของเขาอยู่
อ่าโอสคูลเลยใช่ใช่
ใช่ครับ แต่วันนี้ Brabus เขาเพิ่มภายในเรื่องความหรูหรามา
นี่เดี๋ยวผมจะทำเสียงปิดประตูให้ดูว่ามันโอสคูลขนาดไหนก่อนนะนะ
ต้องอย่างนี้ฮะ
มันต้องปิดอย่างนี้นะ จะมาแบบหยอดหยอด
ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เออต้องอย่างนั้นเลยนะ
ใช่เพราะว่ากรเขาเป็นเหล็กหมด
มันทนทานแข็งแรงโอโซโฮจริงๆ
ใช่ ใช่ครับ
ข้างในก็หรูหราไม่เหมือนภายนอกเลยข้างนอกนี่ดูแบบเป็นรถแบบแข็งๆทื่อๆแต่ข้างในนี่โอ้โหพรีพรีเมียมสุดยอดเลยดูดิคุยรายละเอียดได้หลายๆอย่างได้ความรู้เยอะเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่อาร์ตครับผมขอตัวไปดูก่อนเดี๋ยวผมชอบต่อผมชอบ
ใช่ ได้ครับ ขอบคุณครับ ได้ครับเชิญเลยครับผม
ขอดูเลยนี่ชอบมากเลย ตอนนี้ผมอยู่กับพี่บอยที่ ที พี เอ็ม Motor สวัสดีครับพี่บอยคัรับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ช้างครับ
อยากจะให้ช่วยแนะนำว่าคนที่มางาน Used Car เนี่ย ถ้าเกิดจะมา ที พี เอ็ม Motor เนี่ยมีรถรุ่นไหนแนะนำและมีโปรโมชั่นมีอะไรเด็ดๆฝากได้เลยครับ
ครับปีนี้นะครับ ที พี เอ็ม Motor กับ ที พี เอ็ม Premium Used Car นะครับ เราระดมกองทัพรถยนต์ Premium Car นะครับ
ครับ
มาอย่างเต็มพิกัดไม่ว่าจะเป็น Luxury Car Sport Car Super Car นะครับ ที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ หมุนเวียน rotate กันเกือบ สองร้อย คัน
มีรุ่นไหนที่จะเน้นๆแบบแนะนำเป็นพิเศษบ้างดีกว่า
อ่า
เพราะว่ามีรถพรีเมียมหลายคันมากผมเลือกไม่ถูกเลยให้พี่บอยช่วยแนะนำ
อ่าโอเคพอมาตรง Used Like New แล้วหรือว่ามาตรง ที พี เอ็ม
ครับ
Premium Used Car แล้วต้องมาถามหารถอยู่หนึ่งยี่ห้อครับ
ครับ ครับ
คือยี่ห้อเบลเล่
โอ้โห
อ่าซึ่งวันนี้เบลเล่เนี่ย เราได้รถแบบสวยๆ สดๆ มาเลยจาก เอ ไอ เอส
อ๋อ
Auto Service นะครับ
ไม่ไหวแล้วอดใจไม่ได้อยากเห็นรถนะครับ
อดใจไม่ไหวแล้ว อย่ารถ
สวยๆ
รถสวยๆต้องคู่กับคนสวยๆ
รถสวยๆ
เดี๋ยวให้น้องสาวพาไปดูเลยครับ
ใช่ครับ ครับครับครับขอบคุณครับพี่บอย
สำหรับคันนี้ Bentley Bentayga ตัวนี้เรียกว่าเหมือนบ้านบ้านหรูพรีเมียมอยู่ในคันนี้เลย
คฤหาสน์เคลื่อนที่
คฤหาสน์เคลื่อนที่ใช่ค่ะเพราะว่าคันนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็นสีพิเศษด้วยสี
อ่าคันนี้
Percus Bronze
อืม
อ่าฮะตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ
ครับ
ทำความเร็วศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเพียงแค่ สี่จุดหนึ่ง วินาที ไมล์เนี่ยอยู่แค่ สามหมื่นสี่พัน กิโลแค่นั้น ราคาป้ายแดงเนี่ยคันนี้อยู่ที่
ครับ
ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านบาทแต่สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจมาจองรถวันนี้
อืม
ท่านสามารถจับจองได้ในราคาเพียง สิบสามจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้น
โอ้โหประหยัดเป็นล้านอีกแล้วครับท่าน
เรียกว่าเป็น สิบ กว่าล้านเลยค่ะ
สิบกว่าล้านเลยนะครับใครสนใจคุณสามีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจมาจองรถในงานนะคะ เพียงใช้บัตรประชาชนใบเดียว อนุมัติง่ายภายใน สามสิบ นาทีแล้วขับรถกลับบ้านไปได้เลย
โอ้โหไวมาก
ไวมาก
ยอด
สำหรับคนที่รีบใช้รถรีบใช้จริงๆวันนี้มาได้เลยค่ะที่ที
มาได้เลย
พี เอ็ม Motor
โอ้เรียกได้ว่าถ้าสนใจรถหรู สภาพดีราคาคุ้มค่าต้องมาที่
ที พี เอ็ม Motor ค่ะ
อ่าติดต่อคุณสาหรือคุณบอยเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับผมและสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณสาสวัสดีครั
ได้สวัสดีคะ
บผมไปดูร่ถต่ออีกแล้วผมชอบดูคนคันนี้มากเลย
ได้ค่ะ
ตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณบาสนะที่บูธเศรษฐีนะครับ ซึ่งระหว่างถ่ายทำเมื่อกี้นี่มีลูกค้าจัดไปแล้วสองคันใช่ไหมครับ
ครับ
อยากจะให้คุณบาสเล่าให้ฟังว่าที่บูธเศรษฐีเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างและปกติจะอยู่ในรถหรือในกลุ่มรถอะไร
ครับผม
ครับ
ของเรารถทุกคันเราต้องคัดสภาพไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไมล์แท้ทุกคันครับผม
ครับผม
แล้วก็ segment ที่เราขายส่วนใหญ่แล้วก็คือรถยุโรปครับถ้าพูดง่ายๆแต่ก็
อืม
ถ้าเข้าไปลึกกว่าคือจะ unique เป็นบางคันจะมีรถที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่น
อ๋อ
ผมอยากจะอธิบายว่าบางครั้งอะรถบางคันมันไม่ได้ไมล์น้อยแต่เราขายไมล์จริงเราเห็นประวัติ service
อ๋อ
เราดูสภาพรถเป็นหลักดีกว่าขอให้รถไม่ชนไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมอะผมรับซื้อหมด
ครับ อ๋อ
เลยบางคันอาจจะดูไมล์แสนหนึ่งแสนกว่ามันมันก็รับได้
อ๋อ ใช่ ซึ่ง ซึ่งมันก็เป็นการใช้งานปกติของรถทั่ว
แต่มันก็ราคาก็จะถูกกว่าราคากลางตลาด
อ๋อราคาคุ้มค่าว่างั้น
ใช่ครับ
มีโปรโมชันอะไรให้กับคนดูบ้าง
ก็ผมมีดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็กับทางกรุงศรีนี่แหละครับผม
ครับ อา
แล้วก็ warranty ให้ สอง ปี เจ็ดหมื่น โล
โอ้โฮสอง
ก็ซื้อจากอี ดับเบิลยู กรุงศรีเนี่ย <laughs> ซื้อแถมให้ลูกค้า
โอ้โฮ เยี่ยมเลย ดีมากเลยครับถือว่าคุ้มค่า
ครับผมแล้วก็จะมีจะในงานนี่ผมจะให้ราคาพิเศษทุกคัน
พิเศษกว่านี้อีก
ใช่พิเศษกว่านี้อีกก็คือเข้ามานั่งคุยกันต่อราคาได้คุยราคากันได้ทุกคัน
เท่าที่เราเห็นเนี่ยนะ โอ้ เรียกว่ามาคุยกับคุณบาสได้เลยใครสนใจรถพรีเมียม
ใช่ครับผม ใช่
ตอนเนี้ยถ้าสมมุติลูกค้าจะมา
ครับ
มีคันไหนอยากแนะนำนี่พิเศษเลยแบบ
เดี๋ยวผม
เด่น
จะลองแนะนำคันนี้แล้วกัน อาจจะแบบคนยังไม่ค่อยเห็นเยอะ
โอ้โฮ ไม่ใช่ว่าไม่ได้เห็นเยอะในเรื่องของรถป้ายแดงนะ
ใช่ครับ
ไม่ค่อยได้เห็นที่มาอยู่ในบูธมือสอง
เป็นมือมือสอง ไม่ถึงรถป้ายแดงเห็นกันเยอะส่วนใหญ่พี่เห็นเบนซินแน่นอนเป็นตัว
ครับ อ๋อ
ห้าสิบห้า ที เอฟ เอส ไอ คันนี้มันได้เป็นตัว ห้าสิบ ที ดี ไอ ก็คือตัวดีเซล
อ้าวเหรอ โอ้โฮอันนี้พิเศษพิพิเศษจริง
ใช่ครับอันนี้เป็นตัวดีเซลใช่
อันนี้พิเศษจริง ให้คุณบาสพาชมคันนี้หน่อยครับ
ได้ครับผม เป็นตัวดีเซลปกติรถใหม่มันออกประมาณ เจ็ด ล้านกว่า รถเกรย์ออก เจ็ด ล้านกว่าอยู่แล้วดีเซล
โอ้ครับ
อันนี้ผมตั้งแค่ สามเก้าเก้า
ซึ่ง save ไปได้แบบมหาศาลเลย
ก็ตีว่าเกือบครึ่งเดียวฮะ
แล้วก็เป็นรุ่นที่พิเศษกว่าคือเป็นตัวดีเซลถูกไหม
พิเศษ ตัวดีเซลแล้ว option เยอะมากๆ
เบาะเบอะโอ้โหดียังไม่มีทรุดไม่มีปีกล้มเลยดีมากเลยอะครับ
ไม่มีสุดครับ แล้วคันนี้ก็เท่ากับมีจอ
โอ้โห
สาม จอเลยเพราะจอกลางก็เป็น Virtual Cockpit
มีจอสามจออีก โอ้โหนี่ เจ็ดสามศูนย์ แอล
แอล ดี
แอล ดี M Sport หรูหรา Luxury เป็นรถที่
แล้วเป็นชุดแต่ง M รอบคัน
เอามีชุดแต่ง M ด้วย อ๋อ M Sport ทั้งคันด้วย
ใช่
เดี๋ยวขอดูข้างหลังหน่อยเพราะว่าคันนี้ข้างหลังเขาหรูหราใช่ไหมพี่บาสใช่ไหมผมดูหน่อย
ได้ครับ ได้ครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับท่านประธาน
โอ้ โห ขอให้ได้เป็นจริงๆนะครับ ข้างในนะครับมันเรือยอชต์ชัดๆ คือดูเบาะดูอะไรแล้วเขาปรับไฟฟ้าได้ทั้งคันนะเนาะ
ใช่ปรับไฟฟ้ารอบคัน
เบาะไม่มีพับไม่มีย้วยเลย
ไม่ไม่
ขอโทษคันนี้วิ่งประมาณประมาณ
คันนี้ก็วิ่งไม่น้อยวิ่งแสนสองแต่อย่างที่ผมบอกรถส่วนใหญ่อะดีเซลอะมันจะเป็นรถที่คนซื้อมาจะใช้เยอะหน่อย
ใช่
ไม่แต่ถ้าอยากได้ไมล์น้อยเราก็มีนะ
เยี่ยมเลย
ไม่ใช่มีแต่รถไมล์เยอะ
ใช่ จริงๆจริงๆมีหลากหลาย แต่พี่เขาโชว์ให้ดูก่อนว่าขนาดมาเยอะเขายังสภาพปิ๊งขนาดนี้นะครับ
โชว์ให้ดู ใช่ ใช่ฮะ
โอ้โห พี่บาสพี่บาสรถพี่สวยมาก โอ้โหงี้ต้องขอขอบคุณพี่บาสมากเลยสำหรับพามาดูรถ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ไม่ไม่ถือว่าไม่ลึกแต่ว่าสภาพดี
ใช่
คือแบบแปลกใจอ่ะนะครับ แล้วก็ใครสนใจก็มาที่
รถเศรษฐีครับผม
รถเศรษฐีขายไปได้แล้วสองคัน
จะมา จะมาที่งานนี้ก็ได้ครับที่
ครับ
Used Car Show อยู่ด้านหลัง
ครับ
Challenger เนี่ยฮะ
ครับ ใครที่บอกว่าไม่พร้อมนะ แต่ว่ากรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทครับ
พร้อมสตาร์ทครับ
ขอบคุณคุณบาสมากสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับรถยนต์มือสองที่สภาพเหมือนรถใหม่ๆ มีโปรโมชั่นเด็ดๆมากมายในแต่ละบูธที่ร่วมกับกรุงศรีเยอะแยะเลยนะครับสำหรับใครนะที่สนใจรถยนต์มือสองสภาพดีๆ แบบนี้นะครับมาดูได้ที่งานนี้นะครับที่เมืองทองนะครับและก็ถ้าสมมุติว่าต้องการจะซื้อรถนะครับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทจัดให้นะครับสำหรับวันนี้กูรูช้างต้องไปก่อน สวัสดีครับ ถูกใจคันไหนนะครับก็ขอสินเชื่อกรุงศรียูสคาร์ในงาน แล้วขับรถกลับบ้านได้เลย พร้อมรับของกำนัลมูลค่ากว่า สี่พันสองร้อย บาทได้ด้วยครับ
กรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท